จิรสุดามาแล้วค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้จิรสุดาจะพาเพื่อนๆไปร้านขายของน่ารักน่ารักนะคะ ชื่อว่าร้านโมชิโมชิค่ะเพื่อนๆ สาขายูดีทาวค่ะ ของน่ารักมากๆเลยค่ะ มีแต่ของน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครไปร้านนี้นะคะ จะต้องสะกดจิตตัวเองให้ดีนะคะ ไม่งั้นเงินเราอาจจะไหลออกจากกระเป๋าหมดไปเลยก็ได้ค่ะเพื่อนๆดูสิ มีแต่ของน่ารักน่าใช้ทั้งนั้นเลยค่ะ สีพาสเทลค่ะ ราคาก็พอได้อยู่นะคะ ประมาณไม่ถึงร้อยบาทค่ะร้อยกว่าบาทก็มีค่ะ น่ารักน่าใช้มากๆ ตุ๊กตานี้นุ่มมากๆเลยค่ะ เรานี่ไปกอดอยู่หลายรอบเลยค่ะเพื่อนๆนี่ ดูสิมีแต่ของนุ่มๆเลย ของน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ และเราก็เดินไปเดินมาก็ได้ผ้าเช็ดหน้า ตุ๊กตาน่ารักมากได้ผ้าเช็ดหน้าให้กับคุณแม่ค่ะนุ่มมากค่ะสองผืนค่ะสำหรับคุณยายค่ะ ของฝากคุณยายค่ะ วันที่เราไปลูกค้าก็เยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆของหอมก็มีนะคะเนี่ยค่ะ น้ำหอมเอาไว้ไปดับกลิ่นในบ้านค่ะ
จิรสุดาได้อันนี้จะไปฝากคุณยาย ผ้าเช็ดหน้าสองผืนจ้า สามสิบห้าบาท